Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ยังพบกับคุณครูตูนอยู่นะคะ และในวันนี้เราก็ยังเรียนรู้อยู่ในหน่วยวันขึ้นปีใหม่นั่นเองนะคะเด็กๆ คุณครูตูนนะคะก็มีกิจกรรมที่สามของวันขึ้นปีใหม่มาสอนเด็กๆด้วยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองสังสรรค์หรือแลกเปลี่ยนของขวัญกันนั่นเองค่ะเด็กๆในแต่ละครอบครัวนะคะ ก็มักจะมีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กันแลกเปลี่ยนของขวัญกันนะคะ เด็กๆ เพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะคะ เด็กๆ ในแต่ละบ้านนะคะ ก็จะมีการตกแต่งบ้านให้มีสีสันสวยงามนะคะ พร้อมรับปีใหม่นั่นเองนะคะ เด็กๆ แล้วก็อาจจะมีการจุดพลุนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวันปีใหม่นั่นเองค่ะ เด็กๆ เด็กๆคนไหนเคยเห็นพลุกันบ้างคะ แล้วมีใครเคย ห่อของขวัญไปจับฉลากกันบ้างคะเด็กๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้หนังสือสเต็มเพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำหนังสือสเต็มเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปที่หน้านี้นะคะ
ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้านี้กันนะคะ ก็คือหน้าที่แปดนะคะ เขาบอกว่าวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างตึกจำลองนั่นเองนะคะเด็กๆ ทีนี้มาดูนะคะ น้องพลอยมีดินน้ำมันหนึ่งก้อนนะคะ แต่ต้องการสร้างตึกจำลองที่สูงและมั่นคงไม่ล้มนะคะ จะเลือกวัสดุใดที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงนั่นเองนะคะเด็กๆอ่าทีนี้เรามาดูนะคะ เขาให้เขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่มีวัสดุ ที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ ว่าเมื่อวานนะคะ เราใช้ วัสดุอะไรนะคะในการสร้างตึกนะคะ ที่ใช้ สร้างคู่กับดินน้ำมันนะคะเด็กๆ อันไหนคะ อ่าก็คือไม้จิ้มฟันนั่นเองนะคะ เด็กๆอ่ะคุณตุงก็วงกลมล้อมรอบนะคะ ไม้จิ้มฟันนะคะจะมีลักษณะเบานะคะ แต่ก็จะแข็งแรงนะคะ เพราะว่าทำจากไม้นั่นเองนะคะ เด็กๆ ส่วนสองภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพลวดนะคะ แล้วก็เป็นภาพเชือกนะคะ ซึ่งจะไม่แข็งแรงเท่ากับไม้นั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆทำได้กันไหมคะ
เราไปเรียนรู้หนังสือแบบฝึกสระภาษาไทยกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือแบบฝึกภาษาไทยขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้านี้เลยค่ะ
ค่ะและสำหรับแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ ก็คือหน้าที่สามสิบห้านั่นเองนะคะเด็กๆ หน้านี้นะคะก็คือสระ อำนั่นเองนะคะเด็กๆ สระอำนะคะ เรามาดูคำแรกนะคะ เด็กๆอ่านตามครูตูหนึ่งรอบนะคะ กอำกำคำที่สองนะคะดอำดำและคำที่สามนะคะ ทอำทำนะคะอีกรอบนะคะ กอำกำ ดอำดำทอำทำ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเขียนสระบรรทัดแรกกันเลยนะคะเด็กๆก็ให้เด็กๆเริ่มเขียนสระกันเลยนะคะ นี่ครูตูนเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวนะคะบรรทัดที่สองนะคะก็ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะเลยนะคะส่วนบรรทัดที่สามนะคะก็ให้เด็กๆเขียนเติมสระลงไปเองนะคะครูตูนก็จะเริ่มจาก เขียนพยัญชนะก่อนนะคะจากนั้นก็เขียนสระลงไปนะคะ แบบนี้นี่เองเรียบร้อยแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนให้เสร็จทุกบรรทัดนะคะและก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆนะคะครูตูนก็มีตัวอย่างที่ทำเสร็จเรียบร้อยมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราก็ได้เรียนรู้ในหน่วยวันขึ้นปีใหม่กันไปแล้วนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆที่มีการจัดขึ้นในวันขึ้นปีใหม่นะคะเด็กๆ สำหรับเด็กๆคนไหนที่จะไปร่วมกิจกรรมต่างๆในวันขึ้นปีใหม่ ก็อย่าลืมดูแลตนเองในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อรักษาความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และเว้นระยะห่างนะคะ อาจจะมีการจัดเลี้ยงสังสรรค์ในครอบครัวของตนเอง เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูตูนก็มีมาสอนเด็กๆเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ